ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ก็เป็นการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับมุมที่กำหนดให้นะคะ ก่อนอื่นก็สิ่งที่กำหนดให้ก็ต้องเป็นมุมนะคะ 1 มุมครูตั้งชื่อว่าเป็นมุม ABC นะคะ เราจะมาสร้างมุม XYZ ให้เท่ากับมุม ABC นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะ สร้าง แขนของมุมก่อนนะคะ หนึ่งเส้นก่อน เสร็จแล้วครูก็มา วัด ความยาวจากจุด B ถึงแขนของมุมของเรานะคะ ซึ่ง ก็เหมือนเดิมก็ กลางเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องวัดนะคะ ก็อย่าให้มันเกินจุดที่แขนไป เดี๋ยวจะสร้างลำบากนะคะ ก็จุดปุ๊บ ที่ มุม B ของเรานะคะ แล้วก็ตวัด ปึ๊บ นี่นะคะ ตวัดเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาขนาดเดิมเนี่ยมาจิ้มที่ จุดต้นนี่นะคะ จุดต้น ของเรา เริ่มต้นของ รังสีแขนของมุมของเรานะคะ ก็ตวัดใหญ่ๆเลย ปุ๊บ ตวัดเสร็จแล้ว ก็ใช้วงเวียน มันเกิดจุดตัด2จุดนะคะ ตรงนี้ ให้เป็นจุด D A B C D E นะคะ แล้วก็วัดระยะจากจุด D มายังจุด E นะคะ แบบนี้ พอได้แล้วก็ มาจิ้มที่จุดตัดจุดแรกของเราของ ที่เราจะสร้างมุม x y z นะคะ จุดลงไป แล้วก็ตวัด แบบนี้นะคะ เราก็จะได้จุดตัด ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นระยะทางเหมือนจาก จุด D ไปยังจุด E ของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ลากเส้น ให้ผ่านจุดตัดของเรานี่นะคะ มายังจุดเริ่มต้นนี้ของเรา นักเรียนก็จะได้ มุม x y z ของเรานะคะ ที่มีขนาดเท่ากับมุม ABC ของเรานั่นเอง ครูให้จุดนี้เป็นจุด M แล้วก็ จุด N เท่านี้นะคะ ก็เท่ากันแล้ว